ครับผมสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมทางช่อง Ollie Man ของเราครับผม วันนี้เราก็พามาอยู่บนป่าบนเขาหน่อยนะครับผมกลัวพี่ๆเพื่อนๆจะเบื่อเกี่ยวกับการขายสบู่ ขายเซรั่ม ขายครีมบำรุงหน้า ขายครีมกันแดดนะครับผม กลัวเพื่อนๆ พี่ๆ จะเบื่อกันนะครับผมเห็นแต่ผมไลฟ์ขายของนะครับผมวันนี้ผมก็มา พามาชมบรรยากาศนะครับผมบนเขานะครับผมที่ชะอมของเรานี่เองนะครับผมมาดูบนเขาครับ หลังจากช่วงนี้มีฝนตกนะครับ ก็มีใบไม้ สีเขียวขจีเลยนะครับผมเราก็พามาเล่นบนเขา นะครับผม ตำบลชะอมกันหน่อยครับ จังหวัดสระบุรีของเรานี่เองครับผม ก็เป็นแหล่งที่เที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับผมมีทั้งน้ำตกบึงไม้เลยนะครับผมช่วงนี้ก็น้ำก็จะแห้งหน่อยนะครับผมเวลามีน้ำคน ก็มาเล่นเยอะมากเลยนะครับผมในช่วงวันหยุดก็เพียบเลยนะครับ คนมาเล่นน้ำที่น้ำตกบึงไม้นะครับผม กลัวพี่ๆเพื่อนๆเบื่อเห็นผมขาย สินค้าของผมครับผมเราก็ให้มาดูธรรมชาติ บนเขา บนยอดเขาเลยนะครับผมวันนี้เราก็ขับรถ มาส่งของให้ลูกค้านะครับ อยู่บนเขานะครับผมแถวคอกะเหลี่ยง ข้อม้านะครับผม นะครับผม ไม่ใช่ดิครับผมและบ้านกะเหลี่ยงคอม้าครับผมอย่างเงี้ยใช่แล้วครับบ้านกะเหลี่ยงคอม้านะครับผมเราก็ฝาก ไว้ด้วยนะครับ สินค้าเราก็ขายตามปกติแล้วครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับผมใครสนใจก็ทักแชทครับผมติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผมเราก็มีทีมงานคอย ตอบอย่างรวดเร็วเลยนะครับผมอันนี้ผมกลัวพี่ๆเพื่อนๆเบื่อเห็นผมขายสินค้านะครับ ผมก็อยากเปลี่ยนบรรยากาศเนาะให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูธรรมชาติแบบเต็มๆนะครับผม บนป่าบนเขานะครับผมเขียวขจีเลยนะครับ ช่วงนี้เนาะหลังจากมีฝนตกนะครับผมไม่เหมือนที่สัปดาห์ก่อนนะครับผมใบไม้อาจจะแห้งแล้งไปนิดนึงครับ ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาเขียวแล้วนะครับดูเลยครับผม ให้ดูไปเลย อยู่ที่ชะอมของเรานะครับ ได้บนภูเขาไปเลยครับ บนยอดเขาเลยนะครับผม เราก็ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม และเราก็ขอขอบคุณ ที่รับชมทางช่องของเรานะครับผม และเราก็ขอขอบคุณที่อุดหนุนสินค้าของเรานะครับ